อันนี้ก็มีแฟนแฟนคลับนะครับแฟนเพลงหลายคนนะครับหลังจากที่ได้ปล่อยเพลงเกี่ยวกับเรื่องรณรงค์การเปลี่ยนแปลงนะครับใน วิชาชีพเภสัชไปนะครับชื่อเพลงก็คือเปลี่ยนให้แกร่งนะครับ
เภสัชเข้มแข็งกว่าใคร วิชาชีพเราต้องมาก่อน
ก็เลยมีคนสงสัยครับว่า อันเนี้ยคือศิลปินที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคือใครเป็นมืออาชีพหรือเปล่าอะไรมาเนี้ยครับอยากให้ น้องเจนนี่ แนะนำตัวนิดนึงครับว่าไปเป็นใครยังไงแล้วก็เป็นเภสัชทำไมเข้ามา อยู่ตรงนี้ได้ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ ก็ชื่ออาเภสัชกรหญิงณัฐวรา วัชรโภคินนะคะ ก็ชื่อเล่นชื่อเจนนี่ค่ะ ก็จบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ จบปีนี้เลยกำลังรอใช้ทุนอยู่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยเคยทำงานแบบแต่งเพลงหรือว่า ทำอะไรที่เกี่ยวกับวงการดนตรีมาก่อนไหมเนี่ย
เคยมีแต่ทำเพลงให้อาจารย์สุนีเฉยๆค่ะ แบบเรื่องรับยาใกล้บ้านอะไรอย่างนี้แบบ
เอ๊ะแต่ถามนิดนึงครับพอดีมีคนสงสัยเหมือนกันว่า ทำไมเภสัชเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเอ่อเรื่องของการใช้เพลงอะครับ
อ๋อ คือตอนนั้นแบบอาจารย์ให้ทำเหมือนคล้ายๆกับเป็นแบบสื่อแบบให้ความรู้ว่ารับยาใกล้บ้านทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้ามันแบบทำเป็นเพลงคนก็อาจจะฟังแบบเอ้ยติดหูแบบฟังแล้วก็เข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบวิดี
อ๋อตอนแรกอะที่เห็นในตัว ตัวโจทย์อันเนี้ยคือความรู้สึกในใจเนี่ยคืออยากให้ภาพมันออกมาเป็นยังไงอะครับ
เหมือนจากที่อาจารย์ได้บีบมากับฟังฟังมาก็คือแบบแต่งแต่งการแต่งเพลงครั้งนี้ก็คือแบบ มันอาจจะช่วยผลักดันให้เภสัชกรนะคะ มี
อืม
บทบาทวิชาชีพที่มันชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบอยากให้รู้สึกว่าอยากให้คนรุ่นใหม่ๆเข้าไปอยู่มีส่วนร่วมในสภามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ จะได้แบบมีไอเดียอะไรใหม่ๆในการแบบรับมือกับสถานการณ์ อย่างเช่นตอนนี้ก็เป็นเรื่องของโควิดใช่ไหมคะก็
อ๋อใช่เลยอืม
ใช่ แล้วก็ยิ่งคนรุ่นใหม่ๆค่ะ จะมีแบบเขาเขาเรียกว่าอะไรแนวคิดหรือว่าไอเดียที่แตกต่างกันออกไปจากเดิมเนี้ยค่ะ ถ้าพอมีคนรุ่นใหม่กับเจเนอเรชันต่างๆร่วมมือกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คิดว่ามันน่าจะทำให้สภาเภสัชเนี่ยมันมีความพร้อม
เอ๊ะผมถามนิดนึงว่าจากที่เอ่อ แต่งเพลงมาเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งวันเนี่ยเออจุดรู้สึกว่ามีท่อนไหนของเพลงที่แบบว่ามันติดขัด
จะเอา message ที่เราต้องการจะสื่อกับคนดูที่เอามาใส่ในเพลงจะทำยังไงให้มันดูเข้ากันดี
อืม แต่ความรู้สึกเหมือนนั่นนะเนื้อหาแน่นนะทุก <laughs> คือแบบว่ามีความหมายทุกคำดีมากๆอืมแต่มีการแอบใส่เคป๊อปไปนิดนึงปะเห็นมีแบบมีใส่ภาษาอังกฤษไปนิดนึง
เพราะว่าต้นฉบับจริงๆเขาเพลงเขามันมีภาษาอังกฤษด้วยค่ะพี่
อ๋อ
ก็เลยแบบเออมาใส่ด้วยมันก็น่าจะดูเข้ากันมั้ง
โอ ถ้าเกิดทำเพลงลักษณะแบบเนี้ยคือเป้าหมายหลักแบบเนี้ยครับที่อยากจะสื่อสารแล้วคิดว่าข้อความไหนที่แบบอยากจะเน้นอ่าลงไปในอ่า message ที่ออกไปกับเพลงแบบเนี้ยครับ
อยากจะให้แบบคนรุ่นใหม่ๆเข้าไปแบบเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น จะได้มีอะไรใหม่ๆขึ้นบ้าง
ครับ สุดท้ายนะครับเอ่ออยากจะถามนิดนึงเอออยากจะส่งข้อความอะไรไปถึงอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่าเภสัชของอ่าพวกเรากันบ้างอะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะ เพื่อร่วมพัฒนาวิชาชีพให้ไปไกลยิ่งขึ้นค่ะ
ได้ครับไม่งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เภสัชเข้มแข็งกว่าใคร วิชาชีพเราต้องมาก่อน สั่งเสริมให้สังคมดี เขามาฟังกันก่อน แค่ได้ลองเรื่องยาเราเป็นที่หนึ่ง มันคงจะดีถ้าได้เปลี่ยนแปลงให้คู่ควร เพราะเภสัชเราต้องเดินต่อไปข้างหน้า ทีมเรานั้นมันอยู่นี้เปิดใจลองมาเรากลับกันสักนิด yeah แล้วเราจะได้ในสิ่งที่ใจนั้นใฝ่หา ทีมเราแทนหัวใจของเภสัชกร แนวคิดคนรุ่นใหม่ Shine bright like a star เส้นชัยอยู่ไม่ไกล จะไปให้ถึงฝันอยากจะรู้มีใครทำได้แบบนั้น วัดกันเลยเราทำได้แน่ What's up? We've got something to surprise you. We are the one who can change the future. Yeah, let's do it now. ถ้าเปลี่ยนแปลงได้ก็ดี เพราะเราจะทำให้ดีกว่า มาเธอมาร่วมมือกัน ขอสักวันได้เปล่า เชื่อเราเธอเราจะแกร่งขึ้นแน่นอน มันคงจะดีถ้าได้เปลี่ยนแปลงให้คู่ควร เพราะเภสัชเราต้องเดินต่อไปข้างหน้า ทีมเรานั้นมันอยู่นี่เปิดใจลองมาเลือกแล้วกันสักนิด yeah แล้วเราจะได้ในสิ่งที่ใจนั้นใฝ่หา ทีมเราแทนหัวใจของเภสัชกร แนวคิดคนรุ่นใหม่ Shine bright like a star เส้นชัยอยู่ไม่ไกล จะไปให้ถึงฟ้า อยากจะรู้มีใครทำได้แบบนั้น วัด กันเลยเราทำได้แน่